นี่ครับ การซ้อมของกรรมการแล้วครับ นี่แหละครับ ยิงครับ โอ้ย ป่าครับ โอ้ย ยิงยังป่าปะดิ โอ้ย เฮ้ย มันยิงลูกโทษ ยิงโทษ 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 ซ้อมยิงโทษ เอา ซ้อมยิงโทษ ซ้อมยิงโทษ มา มา ยิงโทษ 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 มา ยิงโทษ บังนัดบ่อยู่เว้ย เออ ไป ไปยิงก่อน ยิง เจ้ายิงก่อน บักตายิงก่อน มา ไป ไปยิงก่อน เออ ไปยิงก่อนก็ได้ มา เออ เบิ่ง เออ ตายแท้มึง เออ แบบเราทางเลย อย่าไปยิงใส่แตกเลย เออ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ผู้ตัดสินผมแล้วครับ มาแล้วครับ คนแรกครับ ปี๊ด ไปแล้วครับ ยิงวะ ประตู ยิงลง โอ้ย กูเบิ่งแล้ว มึงส่งคือมึง เอา เอา ฮะ เออ นี่แหละครับ มีสองแล้วครับ ยิงนะครับ ยิง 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 โอ้ย ไปป่าเลยเว้ย โอ้ย มา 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 เดี๋ยวยิงเอง โอ้ ไป ไป ถือกล้องไว้ ถือกล้อง ถือกล้องให้ครูนะ เออ เฮาถ่ายไว้ที่เอาลงจักนี่แหละคลิป ฮะ นี่ การยิงลูกโทษนะครับ เราต้องหมุนลูกบอล มองซ้ายเหลือบขวา สายตารอเขา จักจักจัก เดี๋ยวมันหลงเอง มันไม่เคยเห็นเราเตะ เราไม่รู้ อย่ายิงมุมนั้น ยิงมุมนั้นเลย ยิงมุมนั้นเด้อ ยิงอีหลีเด้อ มุมนั้น เออ ยิงมุมนั้นอีหลี เออ ยิงมุมนั้นอีหลี แต่ว่าให้เจ้าไปท่าน ยิงมุมนั้นอีหลี ยิงมุมนั้นละ กันเลยบอกยิงมุมนั้นเนี่ย บอกเลยยิงมุมนั้น ยิงมุมนั้น เอาไว้ ไม่บอกไม่ยิงบ่เสือ เดี๋ยวเอาไหม ยิงไหม ยิงมุมนั้นละ ยิงมุมนั้นละ เออ ถ่ายยิงมุมนั้นละ ยิงมุมนั้นละ เออ ยิงมุมนั้นละ เออ เราจะยิงมุมเดิมครับ แต่ว่าเราจะขยับงอกต่อ เป่าเนี่ย เป่าเนี่ย ปีดนะ
ปีด
โอ้ย เกือบไปอีก เอาอีก ไปอีก เดี๋ยว ไปอีก พวกเขายังสงสัยอีกนะ เราจะยิงไปที่มุมเดิมนะครับ แต่ดูวิถีของประตูว่าครั้งนี้จะรับได้หรือไม่ครับ ทีนี้จะเพิ่มความเร็วขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้นี้ประตูมันไปทันใช่ไหม จะเพิ่มความเร็วขึ้น นี่ครับ ไม่มีทันครับ เดี๋ยวยิงมุมเก่า ยิงมุมเก่าครับ ยิงมุมเก่า แต่ว่าเพิ่มความเร็วขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้นี้เรายิงช้ามันเลยรับได้ ต้องถอยอีกครับ โอ๊ย ลูกนี้แต่ตาเซฟครับ โอ้ สุดยอดครับ มา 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 นี่นะครับ จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ